สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ในการทำข้อมูลสิ้นปีการศึกษา สองห้าหกสี่ ของระบบ DMC นะครับสำหรับครูชาว DMC ทุกคนนะครับ โอเค ขั้นแรกนะครับ นี่คือ เว็บไซต์นะครับ ตามนี้เลยเดี๋ยวผมจะเอาลงเอาลิงก์นี้ใส่ด้านล่างนะครับ เป็นการ เดี๋ยวจะเอาลิงก์ copy ลิงก์ลิงก์นี้ไว้ใน description นะครับโอเค เริ่มเลยนะครับ จะไม่เสียเวลา สำหรับระบบ DMC รอบนี้นะครับ เป็นการจัดทำข้อมูลสิ้นปีการศึกษา สองห้าหกสี่ นะขั้นแรกให้ เข้าไปที่ ระบบนะครับ ระบบมาก็จะ ทางระบบก็จะให้ใส่ชื่อผู้ใช้งานและ username แล้วก็รหัสผ่านตัวนี้คุณครูก็น่าจะมีแล้วสำหรับผู้ DMC ทั้งหลายนะครับ เราก็คลิก ตัวนี้ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆ ว่าให้เราทำอะไรได้มั่งนะครับ นักเรียนสอบปลายภาคพวกนี้ก็คือ สามจุด สอง สามจุดสองจุดสอง สามจุดสองจุดสองจุดหนึ่ง สามจุดสองจุดสองจุดสอง นะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีนักเรียนที่ไม่ได้สอบปลายภาคที่โรงเรียนและยังติดตามอยู่ แต่ไม่สามารถจำหน่ายได้ให้ใช้เมนู สามจุดหนึ่งแปด นะครับ โอเคครับ เราไปที่เมนู เข้าสู่ระบบเลยครับ โอเคครับ ไปที่เมนูเข้าสู่ระบบ เริ่มเลยแล้วกันนะครับพอดีผมโรงเรียนเป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะครับ ตั้งแต่อนุบาลสองถึง ระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ เมนูที่หนึ่งที่ผมจะไปก็คือตรงนี้ครับ มาที่เมนูปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงข้อมูลแล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ สามจุดสอง ก็คือ ตัวนี้เราเลือกเป็น สามจุดสองจุดสอง ก็คือ สอบได้สอบตก สิ้นปีการศึกษานะครับเอาเข้าไปเลยครับ โอเค เราจะมาเราก็จะเจอนะครับพวกนี้ นี่เป็นช่วงชั้น อนุบาลนะครับ อนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนี่ครับ สังเกตไหมครับว่าอนุบาลหนึ่งถึงสามจะเป็นลักษณะนี้ก็จะมีหนึ่งปีสองปีสามปีนะครับ โรงเรียนผมจะมีแค่ อนุบาลสอง สามนะครับ แล้วก็ ช่วงชั้นป หนึ่งถึงป หกนะครับ จะมีป หนึ่งถึงป หกก็หนึ่งปีถึงหกปีนะครับ ระยะจำนวน ปีที่เรียนของเขา ส่วนมัธยมก็คือม หนึ่งถึงม สามนะครับ ก็คือ มีปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปแบบรวดเร็วนะครับ ส่วนใครที่ยังไอ้นี่อยู่นะครับ ก็สามารถ อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่า สงสัยสอบถามได้ ใน ของข้อความนะครับ ผมจะเริ่มเลยแล้วกันนะครับเพื่อความรวดเร็ว นะครับ ผมจะทำให้เร็วที่สุดนะครับ เตือนแรกนะครับให้ให้คุณครูเลือก ชั้นนะครับ ผมเริ่มที่อนุบาลสองก่อนเลยนะครับ อนุบาลสองแล้วก็เลือก ห้องหนึ่งนะครับ พอดีโรงเรียนผมมีแค่หนึ่งห้องนะครับ ก็กดค้นหาได้เลยครับ เมื่อกดค้นหาเสร็จก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ตรงนี้เป็นวันที่นะครับที่เราทำการบันทึกตัวนี้ไม่น่าจะซีเรียสเท่าไหร่นะครับก็ปล่อยตามวันที่เรากดบันทึกเลย ปกติคุณครูก็จะมาเลือกตรงนี้ทีละคนทีละคนนะครับแต่ตัวนี้ผม ขอเลือกตรงนี้เลยครับว่าสอบได้ อนุบาลสองนี่เห็นไหมครับอนุบาลสองจำนวนปีที่เรียนก็คือสองปีนะครับ เราก็เรียกว่า ใส่เลข สองเข้าไปครับแล้วคลิกตรงนี้ครับ ตั้งค่าทั้งหน้าครับนี่ครับก็ได้แล้ว ส่วนใครที่ สอบตกสอบหรือว่าดำเนินการต่างๆนะครับอนุบาลไม่น่าจะมีนะครับเราก็สามารถติ๊กได้เป็นบุคคลไปนะครับ ตัวนี้คืออนุบาลสองเมื่อเราเสร็จแล้วนะครับ ให้คุณครูกด ปุ่มบันทึกได้เลยครับ โอเคตอนนี้ผมเสร็จไปแล้วอนุบาลสองต่อไปเป็น อนุบาลสามนะครับนี่ครับ จะเป็นประมาณนี้ นะครับกดค้นหา อนุบาลสามเราก็มาดูได้เลยว่าเขาเรียนจำนวนปีที่เขาเรียนปีกี่ปีนะครับตอนนี้เป็นสามปีเนาะ ตอนนี้ก็เลือกสอบได้แล้วก็ใส่สามปีนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ตั้งค่าทั้งหน้าก็คือ นี่คือปีที่เขาเรียนได้นะครับ ตัวนี้นักเรียนอนุบาลสามนะครับของผมมีเจ็ดคนเอง ตัวนี้คือวิธีง่ายที่สุดครับบาง บางท่านอาจจะคลิกทีละคนทีละคนมันทำให้เสียเวลานะครับ ผมจะทำเวลาให้เร็วที่สุดเมื่อกี้กดไปเยอะนิดนึงกดบันทึกครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นป หนึ่งครับแล้วก็เลือกห้องครับแล้วก็ค้นหา ครับ ก็เหมือนเดิมนะครับทำสอบได้ แล้วเรามาดูป หนึ่งของเราป หนึ่งก็คือหนึ่งปีนะครับป หนึ่งป สองป สาม ถ้าถึงป หกก็คือหกปีนะครับเราจำไว้แค่นั้นเองป หนึ่งเราใส่หนึ่งปีที่เขาเรียนนะครับ ก็ ทั้งหน้านะครับก็นี่ครับป หนึ่งเขาเรียนแค่หนึ่งปี ก็ จบนะครับป หนึ่งเขาก็กดบันทึก ทีนี้ผมมาที่ป สองครับ หนึ่งปีเหมือนกันค้นหา ตามนั้นละครับตัวนี้ก็คือสอบได้ทุกคนนะครับป สองก็สองปีแล้วก็กดทั้งหน้านะครับนี่ตัวนี้ตัวนี้ก็จะขึ้นอัตโนมัติตัวนี้ป สองผมสิบสี่คนถือว่าเยอะอยู่กดบันทึกครับ โอเคครับทีนี้เป็นป สามครับแล้วก็เลือกชั้นค้นหา คุณครูทำแบบนี้ไปเรื่อยนะครับจนจบ ที่ชั้นที่คุณครูมีนะครับบางชั้นจะมีถึงป หกก็ได้ นี่คือป สองแล้วก็ใช้ทั้งหน้านะครับป สองผม โอ้ตัวนี้ป สามแล้วขออภัยครับผมใส่เลขสามแล้วกัน ก็มากดใส่ทั้งหน้าเพื่อจะเปลี่ยน ข้อมูลให้เขา กดบันทึกครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นป สี่ครับ นี่ครับ ค้นหา ตอนนี้ป สี่ แล้วก็สี่ปีครับ แล้วก็จบทุกคนสอบได้ทุกคนก็ใส่ ระดับปีที่เรียนก็คือสี่ปีแล้วก็ใส่ทั้งหน้าครับเพราะว่า พอดีนักเรียนผมคือไม่มีปัญหาเรื่อง <laughs> สอบได้สอบตกนะครับก็คือสอบได้ทั้งหมดเลย ก็ขอบันทึกไปเลยนะครับ ต่อไปเป็นป ห้า ครับนี่ครับป ห้า มาเสร็จละค้นหา ก็สอบได้อีกแล้วแล้วก็ ใส่เลขห้าให้เขาแล้วก็ตั้งค่าครับนี่ครับ เสร็จละบันทึก ทีนี้ก็เป็นป หก ของผมก็ม หนึ่ง นี่ ก็จะเป็น สอบได้แล้วก็ ใส่หกให้เขานะครับแล้วก็ตั้งค่า ทั้งหน้าให้เขาแบบนี้นะครับ แล้วกด บันทึกนะครับนี่คือป หก ผมได้จบชั้นทุกคน ทีนี้ผมเลือกชั้นมัธยมก็คือม หนึ่งนะครับ ก็ม หนึ่งมี ชั้นละหนึ่งห้องนะครับ ประมาณนี้ก็ สอบได้นะครับแล้วก็ม หนึ่งก็คือหนึ่งนะครับ นี่ครับก็จะได้มีเก้าคนก็ผ่านเก้าคนเลย อ๋อ นะครับจะประมาณนี้ กดบันทึกเข้าไปก่อนละกันโอเคครับมมสองครับห้องหนึ่งนี่ครับ กดค้นหาครับ นี่ครับก็ทำเป็นสอบได้ แล้วก็มสองแล้วก็ตั้งค่าล่วงหน้าเป็นนี่ครับแล้วกดบันทึก โอเคครับมสามครับแล้วก็ห้องหนึ่งครับแบบนี้ กดค้นหาปั๊บแบบนี้นะครับ นี่ ก็สอบได้นะครับ ก็ใส่เลขสามเข้าไปแล้วก็ตั้งค่าทั้งหน้า นี่คือมสามผมสิบเอ็ดคนก็กดบันทึกได้เลยนะครับ นี่คือจบไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อ นี้นะครับ เมนูปรับปรุงข้อมูล สามจุดสอง สิ้นปีการศึกษานะครับ ทีนี้ก็จะมี เมื่อกี้เรานะครับกรอกผลสอบนักเรียนสอบได้สอบตกนะครับจำนวนปีที่คนเสร็จเรียบร้อยแล้วมหนึ่งถึงมอนุบาลสองถึงมสามผม นักเรียนสอบตกซ้ำซ้ำชั้นคุณครูก็ค่อย ไปรายงานเอาตัวตัวนี้ผมไม่มีผมขอข้ามไปเลยด้วยกันนะครับ นักเรียนจบการศึกษาชั้นมสามปหกมสามตัวนี้นะครับ เราจะ นี่นะครับเขาบอกว่าหลังทำเมนู สามจุดสอง สิ้นสุดไปแล้วนะครับ อย่าไปทำเลื่อนชั้นเองนะครับระบบจะ ปีการศึกษาหน้าเขาจะเลื่อนอัตโนมัตินะครับ เด็กพวกจำหน่ายเด็กจบนี่ก็อย่าทำนะครับย้ายออกเด็กก็ สิ้นปีที่สอบนี่ก็ที่เราสอบอยู่เขาอยู่ที่เขาสอบอยู่กับเราอยู่นี่ก็อย่าทำนะครับแต่ว่าเขาพอเพราะว่าเขามีการทำเรื่องย้ายเรียบร้อยแล้ว ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับรอสักปีการศึกษาหน้า ถัดมานะครับตัวนี้เป็น ข้อมูลสิ้นปีการศึกษาสอบได้เรียนจบป หก และม สาม นะครับเมนูก็คือ สามจุดสองจุดสองจุดสอง นะครับโอเคครับ แล้วก็มานี้ที่ปรับปรุงข้อมูลนักเรียนนะครับ แล้วมาที่เลื่อนลงมาเลยครับ ข้อมูลสิ้นปีการศึกษาเหมือนกันนะครับบอกว่าสอบได้เรียนจบนะครับนี่ครับสอบได้เรียนจบแล้วถึงตรงนี้ก็จะมีแค่ป หก ม สาม ม หก ปวช สามนะครับเราเลือกป หก เลยครับ แล้วก็เลือกชั้นครับปึ๊บเสร็จแล้วค้นหาครับป หก ผมนะครับตัวนี้ก็เราทำจบมาแล้วคือว่าจบการศึกษาแล้วก็หกจำนวนปีที่เรียนนะครับเขาจะถามว่า นี่เหมือนกันครับตรงนี้ ศึกษาต่อที่ไหนขั้นตอนแรกผมยืนให้เป็นโรงเรียนเดิมไปก่อนแล้วกันครับ แล้วก็ ที่ไหนครับ อ่าเขาเรียกว่าสพทโดยเขตพื้นที่การศึกษาเดิมนะครับผมก็ผมใส่แบบนี้ไปก่อนส่วนมากโรงเรียนจะเรียนต่อม หนึ่ง กันนะครับผมก็คือคลิก ตั้งค่าทั้งหน้าครับนี่ครับถ้าเป็นป หก ผม เอาทีนี้ผมจะมาเปลี่ยนเป็นคนพอดีมันยังเรียนผมเขาไปต่อสาย สายอื่นนะครับเป็นสพมนะครับโรงเรียนอื่นแต่ว่าเป็นสังกัดสพทนะครับนี่ครับ แล้วก็มาเพิ่มตรงนี้เป็น ก็จะเป็น จังหวัดเดิมต่างสังกัดอย่างนี้นะครับ แต่เพราะว่าเราจะไปเรียนสพมกัน ตอนนี้ผมก็มีอยู่ประมาณสอง สองคนนะครับ อีกคนหนึ่งก็จะเป็นสายเอกชน ผมก็จะเป็น ศึกษาต่อโรงเรียนสังกัดเอกชนนะครับแล้วก็ จังหวัดเดิม จังหวัดเดิม เขตพื้นที่เดิมนะครับนี่ครับนี่ ผมก็จะมีแค่สองคนเองนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงแค่นั้นนะครับผมกด บันทึกครับ ต่อไปเป็นม สาม ครับของผม จบม สาม แล้วก็หนึ่งแล้วก็ค้นหาครับ ผมก็ขั้นแรกก็ใส่ ไปเลยนะครับผมผมปกติ นักเรียนจะเรียนที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะครับ นักเรียนจะเรียนที่ อาชีวะกันนะครับเราก็มาเลือกหาอาชีวะผมก็ใส่ นักเรียน ส่วนมากก่อนตัวนี้ก็คือม ม สามนะครับ <laughs> เมื่อกี้ไปเลือกม หก ก็จะเป็นเลือกแรกมาเรื่อยๆครับ ก็เป็น นี่ครับก็จะมีพวกม สาม ศึกษาต่อเรียนเดิมม สาม ศึกษาต่ออาชีวศึกษาของรัฐบาลนี้ ผมคลิกลงไปเลยครับ แล้วก็ จังหวัดเดิมต่างสังกัดอย่างนี้ครับโอเคผมก็เพิ่มพอดีนักเรียนผมนะครับทีนี้ ก็จะมีคนไปเรียน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ โรงเรียนมัธยมนะครับก็จะมีประมาณหนึ่ง หนึ่งสองสาม ประมาณ สามคนนะครับผมก็เปลี่ยนให้เขา ก็มสาม เอ่อมสามต่อมสี่ โรงเรียนอื่นในจังหวัดเดิมนะครับก็ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกัน จังหวัดเดิม จังหวัดเดิมต่างสังกัดนะครับนี่ครับ คนนี้ก็เหมือนกันของผมก็คือมสาม ต่อมสี่โรงเรียนอื่นนะครับ ครับก็ โรงเรียนเดิมต่างสังกัดนะครับ จังหวัดเดิมครับต่างสังกัดนี่ครับ ทีนี้เราก็ได้ต่อมสามสองคนละมสี่แล้วก็มีคนหนึ่ง ครับ ก็จะเป็นมสามมสี่โรงเรียนอื่นจังหวัดเดิมเหมือนกันตัวนี้ นี่ครับ ต่างสังกัดแค่นั้นเองผมมีไปเรียนต่อที่อื่น มันสามคนนะครับ ก็ จบแล้วครับ โอเคครับแต่ว่าขอฝากนิดนึงนะครับ ทางเขตก็ให้ ใส่เช็คน้ำหนักส่วนสูงนะครับว่ามันครบไหม โดยที่เรามาที่ เมนูอะไรล่ะ เมนูนัก ตรงนี้นะครับ แต่มาเช็คตรงนี้ก่อนละกัน จำนวนนักเรียนแยกชั้นเพศนะครับตรงนี้ นี่ครับก็จะมีแบบนี้ นี่พอดีของผม เขาเรียกว่าอะไรล่ะ น้ำหนักส่วนสูงผมกรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าไม่ครบนะครับตรงสองช่องนี้จะเป็นสีแดงเลยคุณครูก็ไปปรับปรุงด้วยนะครับ ส่วนที่จะกรอกตรงไหนก็เข้าไปตรงที่นี้ครับแล้วก็น้ำหนักส่วนสูง เลือกระดับชั้นนะครับอย่างอนุบาลสอง ห้องหนึ่งเรากดค้นหาครับ ก็จะขึ้นชื่อนักเรียนมาก็ คุณครูก็ใส่ ได้ปกตินะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมครูยอดโถทองฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อๆไปอีกนะครับสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ